กุญแจไขความลับอันยิ่งใหญ่ เช่นเดียวกับที่ข้าพเจ้าได้ปีนยอดเขาทุกลูกในบ้านเกิด ข้าพเจ้าสำรวจไปทั่วทุกซอกทุกมุมในโซลด้วย สมัยนั้นมีรถรางเพียงสายเดียวที่วิ่งจากฟากหนึ่งของเมืองไปสุดอีกฟากหนึ่ง ตั๋วรถมีราคาเพียงแค่5 จอน วงเล็บเปิด 1 จอนมีค่าเท่ากับ1 เพนนี วงเล็บปิด แต่ข้าพเจ้าไม่อยากใช้เงินจึงเดินทางไปยังใจกลางเมืองแทน ในวันที่อากาศร้อนของฤดูร้อน ข้าพเจ้าจะเดินไปเหงื่อหยดไป ส่วนในวันที่หนาวจัดของฤดูหนาว ข้าพเจ้าจะเดินเหมือนวิ่ง ประหนึ่งกำลังฝ่าสายลมอันหนาวเหน็บ ข้าพเจ้าเดินเร็วมาก จนออกจากฮึกซอกตงข้ามแม่น้ำฮัน ไปจนถึงห้างสรรพสินค้าควาชินในเขตจงโน ได้โดยใช้เวลาเพียงแค่ 45 นาที คนส่วนใหญ่จะใช้เวลา1 ชั่วโมงครึ่ง ดังนั้นคงพอจินตนาการออกว่าข้าพเจ้าเดินเร็วแค่ไหน ข้าพเจ้าจะออมเงินค่าตั๋วรถเอาไว้ และให้เงินนั้นกับคนที่ขัดสนมากกว่า ถึงจะเป็นเงินจำนวนน้อยนิดจนน่าอับอาย แต่ข้าพเจ้าก็ให้ด้วยหัวใจที่ปรารถนาจะให้โชคลาภ ข้าพเจ้าให้เงินจำนวนนี้พร้อมกับอธิษฐานว่า เงินนี้จะเป็นขวัญถุงให้คนผู้นั้นได้รับพระพรมากมายในอนาคต ทุกเดือนเมษายน ครอบครัวของข้าพเจ้าจะส่งเงินค่าเล่าเรียนมาให้ แต่ข้าพเจ้าไม่อาจนิ่งเฉย ทนดูคนรอบข้างที่มีความยากลำบากด้านการเงินอยู่ได้ เงินของข้าพเจ้าจึงไม่เคยเหลือไปจนถึงเดือนพฤษภาคม ครั้งหนึ่งในระหว่างทางเดินไปโรงเรียน ข้าพเจ้าพบชายคนหนึ่งกำลังป่วยหนักดูเหมือนจวนจะสิ้นใจ ข้าพเจ้ารู้สึกสงสารเขามากจนไม่อาจเดินผ่านเขาไปเฉยๆ ข้าพเจ้าจึงแบกเขาขึ้นหลังพาไปยังโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณ1 ไมล์กว่าๆ ข้าพเจ้ามีเงินที่ตั้งใจใช้เป็นค่าเล่าเรียนของตนเอง แต่นำมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลไปจนหมด ไม่มีเงินเหลือเลย ต่อมาทางโรงเรียนได้เรียกเก็บค่าเล่าเรียนของข้าพเจ้าซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนเพื่อนรู้สึกสงสารจึงพากันเรี่ยรายเงินให้ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่เคยลืมความช่วยเหลือของเพื่อนให้ผ่านพ้นสถานการณ์นั้นมาได้เลย การให้และการรับความช่วยเหลือ เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกันกับในสวรรค์ คุณอาจไม่เข้าใจในเวลานั้น แต่เมื่อคุณคิดย้อนกลับไป คุณจะเข้าใจว่ามิน่าเล่าพระเจ้าจึงส่งฉันไปที่นั่นในเวลานั้น ดังนั้นถ้ามีคนที่ต้องการความช่วยเหลือปรากฏอยู่ต่อหน้าคุณในทันที คุณควรเข้าใจว่าสวรรค์ได้ส่งคุณไปที่นั่นเพื่อช่วยเหลือเขา ดังนั้นขอให้คุณทำให้ดีที่สุด ถ้าสวรรค์ต้องการให้คุณช่วยเหลือเขา10 ส่วน มันจะไม่พอถ้าคุณให้แค่5 ถ้าสวรรค์บอกคุณว่าให้เขา10 คุณควรให้เขา100 เวลาที่จะช่วยเหลือใครสักคน คุณควรพร้อมที่จะเทกระเป๋า ถ้าจำเป็น ที่กรุงโซลเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เกิดที่ข้าพเจ้าได้เห็นบาลัมต็อก หรือเค้กข้าวที่มีเนื้อแป้งข้างนอกนุ่มแต่ข้างในโปร่ง บารัมต็อกเป็นเค้กข้าวที่มีสีสันหลากหลายและรูปทรงสวยงาม เมื่อข้าพเจ้าเห็นครั้งแรกข้าพเจ้ารู้สึกประหลาดใจในความสวยงามของมัน แต่พอกัดเข้าไปคำแรกข้าพเจ้าพบว่ามันไม่มีไส้มีแต่อากาศและมันก็ยวบอยู่ในปากของข้าพเจ้า สิ่งนี้ทำให้ข้าพเจ้าเข้าใจบางอย่างเกี่ยวกับโซลในตอนนั้นโซลเปรียบเหมือนเค้กข้าวที่ข้างในเป็นโพรงโป่งข้าพเจ้าจึงเข้าใจว่าทำไมคนในโซลมักถูกมองว่าเป็นคนลำเค็ญในสายตาชาวเกาหลีย่านอื่น ดูภายนอกโซลก็เหมือนกับโลกที่เต็มไปด้วยคนร่ำรวยและคนสำคัญสำคัญ แต่ในความเป็นจริงโซลเต็มไปด้วยคนยากจนมีขอทานมากมายที่สวมใส่เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งและอาศัยอยู่ใต้สะพานข้ามแม่น้ำฮัน ข้าพเจ้าเคยไปเยี่ยมเยียนพวกเขาตัดผมให้และพูดคุยอย่างเปิดใจกับพวกเขา คนจนมีน้ำตามากมายหัวใจของพวกเขาเต็มไปด้วยความเศร้าโศก บางคนเพียงแค่พูดด้วยไม่กี่คำ เขาก็ร้องไห้โฮออกมา บางครั้งบางคนจะยื่นข้าวที่ได้มาจากการขอทานให้กับข้าพเจ้าด้วยมืออันสกปรก แต่ข้าพเจ้าก็ไม่เคยรังเกียจอาหารเหล่านั้นและรับมันมาด้วยหัวใจที่เปี่ยมสุข ที่บ้านเกิดข้าพเจ้าจะเข้าโบสถ์ทุกวันอาทิตย์พอมาอยู่ที่โซลข้าพเจ้าก็ยังคงปฏิบัติเช่นเดิมส่วนใหญ่ข้าพเจ้าจะไปโบสถ์พระเยซูเมียงซูแดที่ฮึกซอกตง และโบสถ์เพนเทคอสซอปิงโกซึ่งจัดนมัสการบนผืนทราย ชายฝั่งแม่น้ำฮันฟากตรงข้าม ในฤดูหนาวขณะที่ข้าพเจ้าเดินข้ามแม่น้ำที่เป็นน้ำแข็งเพื่อไปยังละแวกซอปิงโก้นั้นข้าพเจ้าจะได้ยินเสียงน้ำแข็งที่ปริร้าวอยู่ใต้ฝ่าเท้า ข้าพเจ้าทำหน้าที่เป็นครูสอนศาสนาวันอาทิตย์ที่โบสถ์เด็กๆมักจะสนุกกับบทเรียนที่น่าสนใจของข้าพเจ้า ตอนนี้ข้าพเจ้าเล่าเรื่องตลกไม่เก่งเหมือนสมัยที่ยังเป็นหนุ่ม ในสมัยนั้นข้าพเจ้าเล่าเรื่องได้สนุกสนาน เวลาที่ข้าพเจ้าร้องไห้เด็กๆจะร้องไห้ไปกับข้าพเจ้า เมื่อข้าพเจ้าหัวเราะเด็กๆก็จะหัวเราะตาม ข้าพเจ้าเป็นที่ชื่นชอบมากในหมู่เด็กๆไม่ว่าข้าพเจ้าจะไปไหนเด็กๆก็จะเดินตาม เมียงซูแดมีภูเขาซอดันหรือที่รู้จักอีกชื่อว่าภูเขาดันมาเป็นฉากหลัง ข้าพเจ้ามักปีนขึ้นไปบนโขดหินขนาดใหญ่ บนภูเขาดอนมาและอธิษฐานตลอดทั้งคืน ไม่ว่าอากาศจะร้อนจะหนาว ข้าพเจ้าจะจดจ่ออยู่กับการอธิษฐานไม่เคยขาด แม้แต่คืนเดียว พอเริ่มอธิษฐานข้าพเจ้าจะร้องไห้และน้ำมูกก็จะเริ่มไหล ข้าพเจ้าจะอธิษฐานหลายชั่วโมงเกี่ยวกับพระวจนะที่ได้รับมาจากพระเจ้า พระวจนะของพระเจ้าเป็นเสมือนข่าวสารที่เข้ารหัสเอาไว้ ข้าพเจ้าจึงรู้สึกว่าข้าพเจ้าจำเป็นต้องตั้งจิตอธิษฐานให้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น เมื่อคิดย้อนกลับไปในขณะนี้ข้าพเจ้าเข้าใจได้ว่าแม้ว่าพระเจ้าทรงวางกุญแจที่ไขประตูสู่ความลับทั้งหลาย ไว้ที่มือของข้าพเจ้าแล้วแต่ข้าพเจ้าไม่สามารถเปิดประตูนั้นได้เพราะการอธิษฐานยังไม่เพียงพอ ข้าพเจ้าหมกมุ่นมากจนแม้แต่เวลากินก็ไม่รู้สึกว่าตนเองกำลังกินอาหารอยู่เลย ถึงเวลานอนข้าพเจ้าหลับตาแต่ก็ไม่อาจนอนหลับได้ เพื่อนที่พักอยู่บ้านหลังเดียวกับข้าพเจ้าไม่เคยรู้เลยว่าข้าพเจ้าขึ้นไปอธิษฐานบนภูเขา แต่พวกเขาคงจะรู้สึกว่าข้าพเจ้าต่างไปจากเดิมเพราะพวกเขาปฏิบัติต่อข้าพเจ้าด้วยความนับถือ ปกติแล้วพวกเราจะเข้ากันได้ดีและจะชวนกันหัวเราะด้วยการเล่าเรื่องตลกขบขันให้กันฟังเป็นประจำข้าพเจ้าเข้าได้ง่ายกับทุกคนถ้ามีหญิงชรามาหาข้าพเจ้าก็เป็นเพื่อนกับหญิงชราได้ ถ้ามีเด็กมาหาข้าพเจ้าก็จะเล่นกับเด็กๆได้ เราสามารถสื่อสารด้วยหัวใจกับทุกคนได้ด้วยการผูกสัมพันธ์กับพวกเขาด้วยความรัก นางกีวันลีมาสนิทชิดเชื้อกับข้าพเจ้าหลังจากที่เธอได้รับแรงบันดาลใจจากการอธิษฐานของข้าพเจ้าในระหว่างพิธีนมัสการตอนเช้าตรู่ที่โบสถ์ เรายังคงรักษาสัมพันธภาพไว้ได้นานกว่า50ปี จนกระทั่งเธอจากโลกนี้ไปด้วยวัย80ปี นางกีบงลีน้องสาวของเธอมักง่วนอยู่กับการจัดการห้องพักให้เช่าแต่เธอมีสัมพันธภาพที่อบอุ่นกับข้าพเจ้า เธอกล่าวว่าเธอรู้สึกไม่ค่อยดีจนกว่าเธอจะทำบางสิ่งบางอย่างให้แก่ข้าพเจ้า เธอพยายามให้เครื่องเคียงเพิ่มในเวลาที่ข้าพเจ้ากินอาหาร ข้าพเจ้าไม่ใช่คนพูดเก่งหรือตลกโปกฮาข้าพเจ้าจึงไม่รู้ว่าทำไมเธอถึงปฏิบัติต่อข้าพเจ้าดีถึงเพียงนั้น ต่อมาตอนที่ตำรวจญี่ปุ่นควบคุมตัวข้าพเจ้าไว้ที่สถานีตำรวจจังหวัดเคียงกี เธอนำเสื้อผ้าและอาหารไปให้ข้าพเจ้าจนถึงเดี๋ยวนี้ในยามที่คิดถึงเธอหัวใจของข้าพเจ้าจะรู้สึกได้ถึงความอบอุ่น ในช่วงเวลานั้นยังมีนางทรงเจ้าของร้านขายของชำเล็กๆที่อยู่ใกล้กับบ้านที่ข้าพเจ้าเช่าห้องพักอีกคนที่ช่วยข้าพเจ้าเป็นอย่างมาก เธอจะพูดว่าใครก็ตามที่จากบ้านเกิดมามักจะอดอยากเสมอ และเธอจะนำสิ่งของที่ขายไม่ได้มาให้ข้าพเจ้า ร้านของเธอเป็นร้านเล็กๆกำไรน้อยมากจนแทบจะเลี้ยงตัวเองไม่ได้แต่เธอมักจะดูแลข้าพเจ้าด้วยใจอารีเสมอ วันหนึ่งเราจัดนมัสการที่พื้นทรายริมแม่น้ำฮัน เมื่อถึงเวลาพักกลางวันทุกคนต่างหาที่นั่งเพื่อกินอาหาร ข้าพเจ้ามีนิสัยที่ไม่กินอาหารกลางวันและข้าพเจ้ารู้สึกไม่ค่อยสะดวกใจนักที่จะนั่งอยู่เฉยๆโดยไม่กินอะไรเลย ข้าพเจ้าจึงค่อยๆย่องออกจากกลุ่มไปนั่งที่กองหิน นางทรงเห็นข้าพเจ้านั่งอยู่ที่นั่นเธอจึงเอาขนมปัง2 ชิ้นและน้ำแข็งใสมาให้ข้าพเจ้า ข้าพเจ้ารู้สึกซาบซึ้งเป็นอย่างมาก มันเป็นขนมปังที่มีราคาเพียงชิ้นละ1 จอน รวมทั้งหมดประมาณ4 จอนเท่านั้น แต่ข้าพเจ้าไม่เคยลืมความซาบซึ้งใจในขณะนั้นเลย ข้าพเจ้าจดจำยามที่มีคนให้ความช่วยเหลือข้าพเจ้าได้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือเล็กน้อยสักเพียงใดก็ตาม แม้เดี๋ยวนี้จะมีอายุ 90 ปี ข้าพเจ้าก็สามารถสาธยายจากความทรงจำได้ว่า ใครเคยช่วยเหลือข้าพเจ้าและช่วยอย่างไร ข้าพเจ้าไม่เคยลืมคนที่ไม่รีรอที่จะเดือดร้อนแทนข้าพเจ้า และให้พรกับข้าพเจ้าอย่างมีเมตตา ถ้าข้าพเจ้าได้รับความเอื้อเฟื้อ การตอบแทนเป็นเรื่องสำคัญสำหรับข้าพเจ้า ถ้าข้าพเจ้าไม่อาจพบคนที่เคยช่วยข้าพเจ้าได้ สิ่งสำคัญสำหรับข้าพเจ้าก็คือ การจดจำคนผู้นั้นไว้ในใจ ข้าพเจ้าต้องดำเนินชีวิตด้วยความคิดที่จริงใจว่า ข้าพเจ้าจะตอบแทนคนผู้นั้นด้วยการไปช่วยเหลือผู้อื่นแทน